สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับผมตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์กับ คอนเทนต์ในเรื่องของอปัญหาการปลูกพืช นะครับ ต้นนี้เป็นต้นหม่อนนะครับเป็นออสตุรกี เป็นพันธุ์เดียวกันกับตรงโน้นที่ดกๆเลยแต่ว่าอันนี้ปลูกก่อนด้วยนะครับแต่ว่าปัญหาของเขา ก็คือระบบรากโดน ไส้เดือนฝอย รากปมเล่นงานนะครับคุณผู้ชม คลิปนี้จะไขข้อข้องใจ ให้ทุกท่านได้เข้าใจว่าไส้เดือนฝอยอ่ะไม่ได้มีชนิดเดียว นะครับไส้เดือนฝอย นะครับที่เป็นไส้เดือนฝอยกินแมลงกับไส้เดือนฝอยรากปมนี่ คนละอย่างกันนะครับต้องทำความเข้าใจให้ดีนะครับไส้เดือนฝอยไม่ได้มีแค่ชนิดเดียวมีเยอะมากกว่านั้นอีกนะครับ อย่าเข้าใจผิดฟังแล้วก็ตีโจทย์ให้แตกอันนี้คือไส้เดือนฝอยที่ทำให้ ปมของรากเนี่ย เป็นปุ่ม นะครับเดี๋ยวผมจะขุดให้ดูเลยต้นนี้นะ อันนี้คือสันนิษฐานแล้วแต่ว่าจะขุดให้ดู ก็คือ ขุดออกเลย ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ทำไมถึงไม่โตนะครับ
ขออธิบายนิดนึงนะครับ
อ่ะ
ไอ้ปมที่รากเนี่ยคนละอันกับที่เป็นปมอของของถั่วนะครับ
โอ้โห ใช่ครับ
เป็น ปมที่จะทำให้รากพืชส่งอาหารไปเลี้ยงลำต้นไม่ได้ แล้วก็ทำให้ไม่โตนะครับ อันนี้เรียกว่าไส้เดือนฝอย
ปลูกมา ห้าหกเดือนแล้ว
ปลูกก่อนเขาเลยอ่ะ
แทบไม่ได้กิน แทบไม่ได้กินลูกเลยนะครับ
ตอนแรกเราก็นึกว่าออสดำมันไม่ดก
โอ้โหคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูอย่างนี้เลยอ่ะ
จันตั้มขอใกล้ๆนะ
นี่นะ
จับนิ่งๆนิดนึงนะครับนี่นะครับ
ครับ
นี่นะ
เนี่ยคือ ไส้เดือนฝอยรากปม ผลงานของไส้เดือนฝอยรากปมเลย
เป็นปมเลยนะครับ
อันเนี้ยเราปลูกพืชชนิดอื่นไปก็จะเป็นเหมือนกันอย่างนี้
เพราะอะไรครับอาจารย์
ก็คือไส้เดือนฝอยมันจะไปกัดนะครับ ตรงบริเวณปลายราก ทำให้รากนี่เกิดเขาจะหาอาหารน่ะ เอาง่ายๆคือ รากเขาก็เลยหาอาหารไม่ได้
ส่งอาหารไปไม่ได้เนาะ
ทำให้เขาไม่โตนะครับ
อืม
เห็นไหมรากข้างล่างที่จะเป็นรากลงไปอ่ะไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่แต่รากบริเวณขนอ่อนข้างด้านบนเนี่ยเป็นปมหมดเลยเห็นไหม
ครับ
โอ้โห สุดยอดเลยดูดิมันไม่โต ยังไงมันก็ไม่โตคุณผู้ชม ผมมีวิธีแก้ด้วย นะครับแก้กางเกงโอ้ยไม่ใช่
คนละอันแล้ว
อันนี้นะครับ
หืมเอาเห็ดนางฟ้ามาใส่เหรออาจารย์
อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดเรืองแสง
อ๋อ
ใช้จัดการไส้เดือนฝอยรากปมโดยเฉพาะเลยวิธีการก็คือ ไม่ได้เอาไปโรยใส่แล้วให้เขาฟื้นนะ ก็คือใช้รองก้นหลุม เวลาที่เราจะปลูกพืชชนิดใหม่ลงบริเวณนั้น สมมติว่าเนี้ยมันจะไปโน่นน่ะ
อืม
ถ้าจัดการมันก่อนเลยบริเวณนี้
คือมันลุกลามได้นะครับในพื้นที่นะครับ
ใช่มันสามารถลุกลามข้ามไปกินพืชหลายชนิดได้นะครับ
ใช่นะครับ
โดยเฉพาะหมา
หืม ไม่น่าใช่แล้วล่ะอาจารย์
อือเอ้า
หมานี่ หมานี่ก็กิน กินรากเหมือนกันนะเนี่ย
คุณผู้ชมว่า มันจะสามารถเอาไปแก้ไขได้ไหมอย่างนี้ผมจะทดลองดูนะครับด้วยการตัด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 รากปมแล้วก็ไปลองปลูกใหม่ดู
อ๋อ อาจารย์จะตัดรากด้วยนะครับ
ใช่ผมจะทดลองก็คือเป็นงานทดลอง อ่าไม่ได้หมายความว่าผมฟันธงว่ามันจะได้ไม่ได้นะครับผมจะบอกก่อนแต่ถ้าผมทดลองแล้วมันเป็นว่ายังไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ
อ่า โอเคนะครับ
ผมจะเคาะออกมาอย่างนี้ก่อน
นี่นะนี่นะคุณผู้ชม
แต่วิธีแก้นะ ไส้เดือนฝอยรากปมวิธีแก้ก็
เห็ดเรืองแสงนะครับ
เนี่ยนะครับ ให้เราทำการขุด ปมราก ทั้งหมดที่อยู่บริเวณหลุมเดิมเนี่ยนะครับ
อืม
ออกมาให้หมดเลย
ครับ
นะครับ
คือขุด ขุดพรวนขึ้นมาเนาะเหมือนเราใส่ปุ๋ยเลยเนาะอาจารย์เนาะ
อันนี้ผมเห็นไม่โตเนี่ยผมสันนิษฐานไว้ก่อนนะครับผมยังไม่ได้
อ๋อ
อะไรนะ จะ
แสดงว่าส้มเราก็มีโอกาสเป็นสีเนี่ยครับ
มีโอกาสครับก็มีหลายต้นที่ผมดูแล้ว
ครับ ครับ
มีโอกาสนะครับ
อาจจะไม่ได้เกิดจากรากขดอย่างเดียวด้วยนะครับอาจจะมีนี้ด้วยนะครับ
ใช่ เนี่ย เราขุดขึ้นมาอย่างนี้เลย นะครับ ขุดขึ้นมาอย่างนี้ แล้วเราเอา เห็ดเรืองแสงเนี่ย ลองก้นหลุมเวลาเราจะปลูก
อ๋อ
นะครับ
ใช้เยอะไหมอาจารย์ครับ
โอ้ถุงนี้ใช้ ให้หลายหลุมเลยครับเป็นสิบสิบหลุมเลย
อ๋อ คือถุงนึงเนี่ยใช้ไม่ต้องหมดถุงนะครับ
ใช่ครับแค่ หลุมหนึ่งอย่างเงี้ย แค่นี้ครับ
ประมาณสักถ้วยน้ำจิ้มเนาะ
ใช่คือโรยทั่วบริเวณ
ประมาณนั้นนะครับ
ใส่เยอะดีได้นะครับแต่เปลือง
อ๋อนะครับ
<laughs> ต้องบอกว่าเปลืองนะครับ
เอ่อ ขออนุญาตนะครับ อันนี้เห็ดเรืองแสงชื่อเต็มนะครับ ชื่อว่าเห็ดเรืองแสงศิรินรัศมีนะครับ หาได้ที่ไหนอาจารย์ หาได้จากที่ไหน
หาได้ที่ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรของแต่ละจังหวัดนะครับเขามี
นะครับ
จำไม่ได้จำหน่ายเขามีแจก
อ่า
บางทีพริกเป็น
พริกเป็น ใช่ พริกเป็น
หลายพืชเป็นมะนาวเป็น นะครับส้มเป็น
ทุเรียนบางทีก็เป็นเนาะ
นะครับ ใช่มันมันมันเป็นได้หมด
ครับ
แม้กระทั่งมะละกอก็เป็น
ที่ยังไม่เห็นเป็นก็มีกล้วยนี่แหละ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า ที่เหลือเป็นได้เกือบหมดนะครับเนาะ
นะครับไส้เดือนฝอยรากปมนะไม่ได้เกี่ยวกับไส้เดือนฝอยกินแมลงที่เราเอามาจัดการด้วงหมัดผักนะ
คนละอันนะครับ
ทำความเข้าใจนะครับก็คือต้องแยกให้ออกรู้อะไรก็ได้แต่ต้องรู้ให้ลึกรู้ให้แบบจริง คือถ้าคิดเอาเอง อันนี้ผิดนะครับอันนี้คือเรามีข้อมูลชัดเจนเลยไปหา search หาข้อมูลดูได้ไส้เดือนฝอยมีเป็น <laughs> โอ้โห
เป็นหลายร้อยอย่างนะครับเนาะหลายหลายหลายร้อยตัว
ใช่ครับโอเค
แต่ว่าเรียกรวมๆก็คือไส้เดือนฝอย
แต่เนี่ย ขุด
ครับ
ท่านสังเกตได้เลยปลูกแล้วไม่โตเนี่ย
อาจารย์ขอหน่อยได้ไหมครับ
สันนิษฐานได้เลยนะครับ
นี่นะครับคุณผู้ชม เป็นอย่างนี้แหละ
สันนิษฐานได้เลยว่า แน่นอนนะครับ ส่วนตรงนี้ผมจะปลูกอะไร ผมคิดว่าผมจะปลูก ชมพู่ละ ผมจะเปลี่ยนพืช
อ๋อเปลี่ยนพืชเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ผมจะเปลี่ยนวง ก็คือปลูกชมพู่แทนเลย
อืม
แต่เดี๋ยวผมจะไปตัดรากพวกนี้ออกแล้วเดี๋ยวผมจะลอง อ่าให้เขาเกิดรากใหม่ แล้วก็ อ่าลองปลูกดู เพราะว่าผมเสียดายพันธุ์ออสตุรกีไม่ได้หาง่ายนะครับ
โอ้ แล้วก็แตกรากยากนะ ออสโตรกีนี่
ใช่ ออสตุรกี <laughs> ผมบอกก่อนนะครับว่า
แพงนะเข้ามาแรกๆอ่ะ
ชำไม่ได้นะครับ
จำยากมากนะครับ
ชำไม่ได้นะครับ ตอนพอได้แต่ว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ส่วนมากจะทาบหรือติดตาเอานะครับเนาะ
อ่าใช่ ตอนพอได้แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ พอได้คำว่าพอได้ก็คือบางครั้งมันก็ติด เป็นรากแต่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่อ่ะผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะสายพันธุ์เขาหรือเปล่านะครับก็
น่าจะใช่ครับ
วันนี้ได้เห็นแบบได้พาคุณผู้ชมมาเรียนรู้แบบได้ดูจะจะครับ
อ่ะถามอีกนิดนึงอาจารย์ถามอีกนิดนึงอันที่คุณ อันที่อาจารย์ตัดออกไปแล้วอ่ะ อันที่มันเป็นปมอ่ะ เอาไปทำยังไง เผาทิ้ง
หมายถึง
หรือไปทิ้งแบบไหน เพราะว่าบางทีเนี่ยบางคนไม่รู้ เดี๋ยวเอาไปปล่อยทิ้งไว้ เดี๋ยวมันจะลุกลามไปที่อื่น
อ่าจริงๆมันควรจะเผา
นะ
เพราะว่ามันมีตัวอยู่
ใช่
นะครับ
นะครับ
แต่ถ้าอยู่อย่างเงี้ยมันมีเห็ดเรืองแสงเนี่ยบริเวณเนี้ยไม่มีแน่นอน
นี่นี่นะครับ ใส่ไปอย่างนี้นะครับ
เอาง่ายๆเราจะปลูกอะไรต่อไปเนี้ยในพื้นที่ใกล้เคียงเราจะต้องรองก้นหลุมด้วยเห็ดเรืองแสงหมดเลย
อ่า อ่ะสมมติต้นที่ปลูกไปแล้วอาจารย์อย่างต้นนู้น ต้นนู้น ถ้าจะใส่ ใส่ยังไงทีนี้ ถ้าเราจะใส่
คือถ้าจะใส่ก็คุยคุยนิดนึง
ครับ
คุยบริเวณเนี้ยสมมติว่าผมใส่ให้ดูนะเดี๋ยวผมพาไปคุณผู้ชมไปดู
อ่าอ่าครับ โอ้โห ฝนมาแล้วคุณผู้ชม
ฟ้าร้องฝนยังไม่มาครับ
อ๋อ เพราะว่าสอบไปแล้วนะครับ ฝนไม่ตกแล้วนะครับ รู้ผลไปแล้ว
อ่า
อ่ะ ต้นนี้เนาะ
คือสมมติต้นนี้กลัวจะเป็นนะ
ตอนนี้ตั้งกล้องนิดนึง
ให้คุณผู้ชม ทุกท่านทำแบบนี้เลยครับ คุยคุย
โรยบนดินอย่างนี้เลยเหรออาจารย์
ใช่ครับคุยคุยคุยนิดนึงนะครับ
โอ้
คุยคุยคุยนิดนึงนะครับ นะครับ ใช้แบบนี้นะครับแต่ดีที่สุดคือการรองก้นหลุม
อ๋อครับ
เพราะว่าไส้เดือนฝอยเขาจะอยู่ข้างล่าง
อันนี้ อันนี้คือมาแก้ไขเนาะ
แต่เนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวเราลดน้ำอะไรพวกนี้มันก็จะค่อยๆซึมลงไปบ้าง
อ่า แล้วทีนี้ต้องปิดไหมอาจารย์
ปิดครับเพราะว่าพวกนี้
อ่า
เขาไม่ได้ชอบแสงแดด
เดี๋ยวตายนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เอาอะไรคุมไว้เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ครับประมาณนี้นะครับง่ายๆเลยตัวนี้นะครับกินหมดนะครับ
โอเค
ไม่ใช่แค่รากพืชอย่างเดียว กินรากคนก็ได้ อ้วกคน
โอ้โห
<laughs> โฮปี้ นะครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ ก็ เป็นสาระดีๆหากเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วกด ติดตามทั้งทางในเพจแล้วก็ทาง YouTube Channel ฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา ในการเดินหน้า ทำคลิปกันต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับทุกท่านครับสวัสดีครับ โฮฟี่บ๊ายบาย โฮฟี่สวัสดีครับ โฮฟี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย